ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดื่มกาแฟกันนะครับ เดี๋ยวดูว่าผมจะไปที่ไหนครับ เดี๋ยว จะไปสาย เชียงใหม่เชียงรายนะครับ ไปสายเชียงใหม่เชียงราย ก็ดูน้องข้างหน้านี่ก่อนครับ เขาก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันนะครับนี่ <laughs> ไม่รู้เขาจะไปไหนเหมือนกันนะครับ ไปครับ ไปกันต่อครับผม
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับ ที่เราจะมาดื่มกาแฟกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าที่ไหนนะครับ ไป นี่เราก็มาถึงนะครับ นี่ครับ ปางแฟน ROCK River ครับผม เดี๋ยวเราไปข้างในกันครับ เดี๋ยวไปข้างในกันเลย ไปครับเดินไปข้างในครับ ครับ เดี๋ยวเดินไปข้างในกันเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวไปอยู่ริมน้ำกันครับเดี๋ยวไปริมน้ำกัน เดี๋ยวดูบรรยากาศกันครับนี่ บรรยากาศด้านในของ ปางแฟน Rock River นะครับ ก็มีโซน ด้านซ้าย กับด้านขวานะครับนี่ อ๋อจอดรถข้างล่างนี่ก็ได้นะครับ จอดรถข้างล่างก็ได้เดี๋ยวไปดูก่อน ในห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ อ๋อ จอดรถข้างล่างก็ได้ครับฝั่งโน้นครับ มี ATV ด้วยนะครับ ATV ให้เล่นด้วย ไปกันด้านนี้ต่อนะครับนี่ครับสะพานครับ นี่ เดี๋ยวค่อยไปที่สะพานครับเดี๋ยวขอนี่ก่อนอันนี้เขากำลังต่อเติมเพิ่มนะครับเพิ่มเติม ก็ ATV อยู่ข้างหน้านะครับมี ATV ให้ด้วย นะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านในนะครับ อากาศดีมากเลยนะครับ นี่ครับ บ้านนกด้วย ไปครับไปดูตรงสะพานครับ ดูตรงสะพานกันดูน้ำด้วย ดูน้ำตกนะครับ น้ำริมทานที่ไหลผ่านตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูสะพานด้วย ไปกันครับ ไปตรงสะพานนี้ครับ โอ้น้ำเยอะเลยนะครับ ไปฝั่งนู้นกันต่อครับ ติดกับถนนสายเชียงใหม่เชียงรายนะครับถนนหมายเลข118นะครับมาอยู่ตรงนี้ ก็จะมีสองฝากครับ ร้านอยู่สองฝาก ช่วงนี้หน้าฝนก็น้ำก็จะเยอะหน่อยครับใกล้จะหน้าหนาวละ แต่เมื่อวานฝนตกนะครับมันก็เลยน้ำก็เลยเยอะขึ้นมาครับ นะครับ ก็สามารถเอารถ ATV มา ไปเช่ามาวิ่งเล่นตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ ช่วงก่อนนี้น้ำจะเยอะมากเลยนะครับอันนี้ยัง ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตอนนี้ แต่เมื่อวานฝนตกนะครับ ตรงนี้วันนี้ก็เลยน้ำ จะเยอะหน่อยนะครับนี่ เดี๋ยวเราค่อยเดินไปนู่นนะครับ เดี๋ยวเดินเที่ยวแถวๆนี้ก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเดินเที่ยวก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปกินกาแฟกัน ขอเดินเที่ยวก่อน ขอดูบรรยากาศนะครับ ครับก็เดินให้ทั่วก่อน ก็ยังมีที่นั่งนะครับเป็นซุ้มเป็นซุ้มอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ เดินไปดูกัน นี่ครับเป็นซุ้มเป็นซุ้มเลยนะครับ ก็ที่นี่มีที่พักด้วยนะครับมีที่พักด้วย ครับเดี๋ยวดูบรรยากาศก่อน นี่ครับ เนี่ยครับเขาอยู่ข้างบนนู่นนะครับเดี๋ยวจะถ่าย ไทม์แลปนะครับ แป๊บหนึ่งนี่ครับ เขาอยู่ข้างบนด้วยนะครับนี่เราอยู่ข้างล่างนี่ก่อน ครับเดี๋ยวเดินหา มุมถ่ายสวยๆก่อนนะครับ หามุมถ่ายสวยๆก่อน ว่าเจอขี้โคลนเข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวหามุมสวยๆก่อน ก็เหยียบใส่ขี้โคลนนะครับแป๊บนึง ขอล้างก่อนครับ ครับไป หามุมสวยๆก่อน ข้างหน้านี่แหละครับ ก็มีสะพานอยู่สองอันนะครับ นี่ สะพานตรงนี้ ตรงนี้นะครับมีสะพานตรงนี้แล้วก็ สะพานแขวนตรงนี้ครับ นี่ครับ เดินเที่ยวกันก่อนนะครับ ก็มีอยู่รูปหนึ่งนะครับ ที่ผม อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ ไปครับไปกันต่อครับ เดี๋ยวเราจะไป จิบกาแฟกันสักหน่อยครับ นี่ครับ กว้างขวางนะครับอากาศดีครับ กว้างขวางอากาศดี หายใจ โล่งครับสบาย นะครับ ไปครับเดี๋ยวข้ามไปดื่มกาแฟกัน ไปครับไปกันต่อ ข้ามนี่ไปแล้วครับ ไปครับเดินไปเลย ไปครับเดี๋ยวเดินไปที่คาเฟ่ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยลงมาที่ริมน้ำครับเดินมาทางนี้ก่อน เดินไปเลย อากาศดีนะครับที่นี่ รับลูกค้าได้เยอะเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับนี่ก็มีอาหารตรงนี้ครับ ไปครับ ครับสั่งได้เลยอันนี้มาสั่งตรงนี้นะครับ นี่เลย เอาข้างล่างนึงก็ได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวสแกนกับที่โต๊ะได้เลยนะครับ
ครับผม ครับผมครับ เราลงไปข้างล่างนะครับ ลงได้สองทางครับข้างนี้ก็ลงได้ครับตรงนี้ก็ลงได้ ตรงนี้ครับฝั่งนี้ครับ ข้างล่าง ครับเดินข้างล่าง ตรงนี้ดี นี่ก็รอสั่งอาหารกันนะครับ ให้สั่งอาหารก็มานั่งที่โต๊ะก่อนนะครับนั่งที่โต๊ะแล้วก็มาสแกนตรงนี้ครับ สแกนแล้วก็รายการอาหารก็จะขึ้นมานะครับแล้วก็ให้เราสั่งได้เลย นี่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนอันนี้ลาเต้นะครับอันนี้ลาเต้ ของปางแฟนเขานะครับ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คาปูชิโน่นะครับนี่คาปูนะครับแล้วก็มีเค้กนะครับเดี๋ยวกำลังสั่งนักเก็ตไก่ไปครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมครับ ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่าครับเยอะมากเลย ก็เดี๋ยวลงมือทานแล้วนะครับตอนนี้ ข้าวเที่ยงผมไม่ได้กินแล้วครับ เดี๋ยวขอจัดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คิดค่าเสียหายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เราก็เดินไปเที่ยวกันต่อครับก่อนจะกลับนะครับเดี๋ยวเดินไปเที่ยวก่อน เดี๋ยวไปทางโน้นนะครับ ไปครับเดินไปก่อน เดินเที่ยวก่อน ดูแถวนี้ก่อน ก็เมื่อกี้ใกล้น้ำก็จะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะน้ำมันเยอะครับช่วงนี้ เดินไปแถวนี้ก่อน ที่เดินเที่ยวนะครับ ก็ดูแถวๆนี้ก็คิดถึงเหมือนตอนไปที่ทะเลที่เกาะช้างนะครับ ที่ไปเกาะช้างก็เนี่ยครับจะเดินเลียบฝั่งไปอย่างเงี้ยครับจะเลียบไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ผมจะเดินเดี๋ยวข้ามไปฝั่งโน้นครับผม นี่ครับกว้างขวางนะครับ ไปเรื่อยๆ กว้างขวางมาก ครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งขวามือเดี๋ยวไปดูนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ ถ้ามีเวลาก็มาแวะกันอีกนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมากันอีกนะครับ ที่นี่ก็คือปางแฟนนะครับ Rock and River นะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ทางช่องพีเอสพาเที่ยวด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับผม